สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะนิวนนท์เมธกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ รายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะฮะที่พกพาเอาสาระความรู้เนี่ยมาฝากกันเต็มกระเป๋าเลยนะครับผมจากการทำการทดลองกับพวกเรานะครับที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเข้าใจเนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมกับเรื่องราวต่างๆ บนโลกใบนี้นะฮะที่เราได้ไปพบไปเจอไปได้ยินมานะครับเกี่ยวกับเคล็ดลับต่างๆ กลเม็ดเด็ดพรายมากมายนะฮะที่สงสัยเหลือเกินว่าทำได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ผมคนนี้แหละนะฮะจะพาไปทดลองครับให้เห็นกับตากันเลยว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วเรื่องราวในวันนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ สมัยก่อนนะฮะคนเราจะคุยกันจะติดต่อจะจีบกันเนี่ยนะฮะต้องเขียนจดหมายกัน ส่งสัญญาณควันกันอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะครับ คนจะคิดถึงการจะโทรหากันจะคุยงานกันนะครับ ด้วยสิ่งนี้เลยคุณผู้ชม นี่เลย โทรศัพท์นั่นเองคุณผู้ชมครับ เริ่มตั้งแต่โทรศัพท์บ้านนะฮะจนมาถึงโทรศัพท์มือถือ เป็นสมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่นะครับ โทรศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในยุคนี้นะครับ แต่ปัญหาของโทรศัพท์นะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยนะครับโดยเฉพาะเครื่องสีขาวๆแบบนี้เนี่ยนะฮะก็คือใช้งานไปนะครับใช้งานมานะฮะมันก็จะเริ่มดำขึ้น มันก็จะเริ่มสกปรกมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชม จนเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูโอ้โหดูอย่างนี้นะฮะไม่รู้ว่าโดนอะไรมาบ้างนะครับดำไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะหยิบขึ้นมาโทรสักทีนึงเนี่ยพอเห็นปุ๊บโอ้โหมันสกปรกขนาดนี้เนี่ยจะเอามาแนบหน้าจริงๆเหรอมันก็ไม่กล้าใช้แล้วไงคุณผู้ชมครับและไอ้รอยพวกนี้นะฮะจะเช็ดออกเนี่ยมันก็เช็ดยากไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะครับต้องขัดกันจนกล้ามขึ้นเลยทีเดียว แต่วันนี้ฮะนิวคนนี้แหละนะครับมีวิธีในการเช็ดโทรศัพท์ยังไงนะครับที่ทั้งง่ายทั้งสะอาดทั้งรวดเร็วมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะผมว่าเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ฮัลโหลอ้าวมันไม่มีสายนี่หว่า คุณผู้ชมครับอยากรู้กันไหมครับว่าทำอย่างไรนะครับ เวลาที่โทรศัพท์ของเรานะฮะโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดนแบบว่าสิ่งสกปรกเข้าไปนะครับ เริ่มดำเริ่มหมองมีร่องมีรอยอะไรดูแล้วไม่น่าใช้งานเนี่ยนะครับ จะแก้ไขอย่างไรนะครับ จะบอกว่าคำตอบพวกนั้นนะครับ อยู่บนโต๊ะนี้เลยคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเช่นเคยนะครับ เริ่มอย่างแรกก่อนเลยละกันนะฮะกับเจ้านี่ครับผ้าขนหนูฮะผ้าขนหนูผืนนี้ผมซื้อมาใหม่เลยนะครับ ก็ยังแห้งอยู่นะฮะแล้วก็ยังสะอาดอยู่มากนะครับอ่ะและอย่างต่อมาอย่างที่ 2 หากันได้ง่ายๆแน่นอนเลยนะครับ ก็คือสำลีคุณผู้ชม สำลีที่เอาไว้ใช้เช็ดเครื่องสำอางเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้แหละนะครับเอามาใช้ได้ใช้ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับลองหามาดูนะครับและอย่างที่3ถือเป็นพระเอกของเราในงานนี้เลยนั่นเองนะครับเอ๊ะเจ้าพระเอกก็ไม่ได้นะครับเขาเป็นผู้หญิงเพราะงั้นเขาต้องเป็นนางเอกนางเอกของงานนี้ก็คือเจ้านี่เลยครับคุณผู้ชมน้ำยาล้างเล็บนั่นเองนี่เลยน้ำยาล้างเล็บนะฮะน้ำยาล้างเล็บเนี่ยจะมาเกี่ยวอะไรกับการทำความสะอาดโทรศัพท์ ถ้าสงสัยนะครับเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งจะรู้กันเลยนะครับและสุดท้ายของเรานะฮะ เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายของเราในวันนี้นะครับโทรศัพท์นะครับบ้านเครื่องเก่าของผมนะฮะที่ดูจากร่องจากรอยแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหสภาพแย่นะฮะร่องรอยนี่เพียบเลยดำๆนะครับอย่างนี้ไม่รู้โดนใครแกล้งมาบ้างหรือเปล่านะฮะศัตรูเยอะพอสมควรอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำความสะอาดของโทรศัพท์เครื่องนี้ยังไงให้กลับมาใสได้เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนแรกนะฮะง่ายมากๆเลยนะครับ เอาสำลีมานะครับผมเอามาใส่ กับนี่เลยน้ำยาล้างเล็บครับ เอาน้ำยาล้างเล็บนี่แหละฮะมาเทใส่สำลีนะครับเทใส่ให้ชุ่มๆเลยนะฮะใส่ไปนะครับป๊าบป๊าบป๊าบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ โทรศัพท์ของเราที่เปื้อนเปื้อนเนี่ยนะครับเอามาเช็ดคุณผู้ชมสังเกตดูนะฮะ เอามาเช็ดนะครับเอามาถูออกมา ค่อยๆถูค่อยๆเช็ดไปนะฮะ คุณผู้ชมครับนอกจากรอยของผมนะฮะจะเริ่มเลือนลางหายไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยคือ มันมีคราบออกมาด้วยคุณผู้ชมครับเป็นคราบแบบว่าผงเล็กๆเล็กๆคล้ายๆกับขี้ไคลเลยคุณผู้ชม ผมไม่เคยใช้มานานมากแล้วนะฮะเช็ดมาก็คงมีขี้ไคลติดมาบ้างเนาะคุณผู้ชมครับจะบอกว่าเช็ดง่ายมากจริงๆเช็ดไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ พอสมควรแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราเอาผ้าขนหนูนะครับแห้งๆที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ เอามาเช็ดต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะฮะเช็ดต่ออีกรอบนึงปั๊บ เช็ดไป เช็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า ความสกปรกทั้งหมดนะครับ มันมารวมตัวกันอยู่ที่ สำลีของผมแล้วเห็นไหมสำลีดำปีเลยนะครับส่วนโทรศัพท์ของผมนะครับตอนนี้จากที่เคยดำๆมาก่อนมีรอยอะไรมากมายหลายอย่างเลยตอนนี้กลายเป็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมนี่เห็นไหมสะอาดใสปิ๊งเลยคุณผู้ชมครับรอยต่างๆนะฮะที่เคยติดอยู่นี่นะครับจางหายไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับรวมถึงผมว่ามันสะอาดกว่าเก่าอีกเยอะเลยนะสังเกตจากสีนะฮะข้างหน้าข้างหลังนี่ไม่เท่ากันแล้วนะครับเช็ดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหใสปิ๊งเลยขาวจั๊วะเลยนะครับส่วนด้านที่ไม่ได้เช็ดเนี่ยจะเป็นสีขุ่นๆมัวๆหน่อยนะครับก็คือสามารถเช็ดได้หมดเลยนั่นแหละนะฮะและทีนี้นะครับเจ้าโทรศัพท์ของผมที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยเครื่องนี้นะฮะก็ ต้องเช็คกันต่อไปนะครับแต่ว่าผมมีวิธีละทีนี้สบายง่ายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าของเรานะฮะที่เป็นสีขาวนะครับแล้วบังเอิญใช้งานมานานๆเนี่ยมันมีรอยเปื้อนอยู่นะครับมันมีรอยดำมันมีคราบต่างๆอยู่มากมายนะครับสามารถทำให้มันกลับมาสะอาดได้เหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการเช็ดด้วยน้ำยาล้างเล็บนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะนี่มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเจ้าน้ำยาล้างเล็บขวดนี้มาฝากกันนั่นเองนะครับน้ำยาล้างเล็บนะฮะที่สาวๆนะครับนิยมใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนี่นะครับจริงๆแล้วมันก็คือสารที่ชื่อว่าอะซิโตนนั่นเองนะครับอะซิโตนนะฮะเป็นสารละลายอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับผมที่ไม่มีสีเลยนะฮะแล้วก็เป็นสารที่เรียกได้ว่ามีความเป็นพิษต่ำนะครับแล้วก็สามารถระเหยนะฮะเป็นไอไปในอากาศเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับด้วยความที่อะซิโตนนะครับมันมีความเข้มข้นอยู่ประมาณสัก 80% เนี่ยมันก็เลยออกฤทธิ์เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับอะซิโตนนะฮะแล้วก็เอทิลอะซิเตตเนี่ยนะครับผมเป็นสารประกอบที่สำคัญนะครับที่อยู่ในน้ำยาล้างเล็บขวดนี้เองนะครับซึ่งสารเหล่านี้นะฮะจริงๆแล้วเป็นสารที่มีความไวไฟสูงมากนะครับมีกลิ่นที่ฉุนนะครับแล้วก็ระเหยเนี่ยเป็นไอได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรานะครับเผลอสูดดมสารเหล่านี้เข้าไปมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะครับมันจะเริ่มมึนงงเริ่มง่วงซึมนะครับผมหรือบางทีอาจระคายเคืองกับระบบทางเดินหายใจของเราก็ได้นะครับและถ้าสูดมากๆเข้าไปเนี่ยนะครับผมอาจจะถึงขั้นหมดสติเลยก็เป็นได้นะฮะคุณผู้ชมน่ากลัวมากเลยนะครับยังไม่พอฮะนอกจากนี้นะครับหากสารเหล่านี้ไปสัมผัสกับผิวหนังของเรานะครับโดยตรงมากๆเข้าเนี่ยนะครับจะทำให้ผิวหนังของเรานะครับผมสูญเสียไขมันไปครับซึ่งการสูญเสียไขมันเหล่านี้เองนะฮะจะทำให้เกิดอาการผิวแห้งผิวหนังอักเสบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเรานะครับใช้น้ำยาล้างเล็บเป็นประจำนะครับใช้เป็นเวลานานเนี่ยอาจทำให้เล็บของคุณนะครับผมเกิดอาการบางและไม่แข็งแรงได้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับผมกับเคล็ดลับดีๆนะครับในการทำความสะอาดโทรศัพท์ที่บ้านของคุณนะฮะเห็นไหมฮะว่าง่ายแล้วก็สะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วยังไม่พอครับวันนี้เรายังได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเจ้าน้ำยาล้างเล็บขวดนี้อีกด้วยนะครับผมอย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่มากเกินไปไม่นานเกินไปนะฮะมันก็โอเคไม่เป็นอะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยนะครับใช้มันบ่อยๆเข้านะครับใช้มันมากเกินไป ใส่น้ำยามากเกินไปแล้วนะครับดมเข้าไปมากๆนะฮะก็อาจเกิดอันตรายกับคุณได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราทุกคนนะฮะต้องระมัดระวังในการใช้น้ำยาล้างเล็บของเราเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งก็จะดีกับคุณเองมากๆเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเวลาของผมก็หมดลงอีกแล้วนะครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมธได้ใหม่นะครับในรายการ Does It Really Work กันเองนะครับหรือคุณยังสามารถติดตามชมนะครับสาระดีๆของรายการเราเพิ่มเติมได้อีกนะครับที่ lifesgood.mthai.com นั่นเองนะครับส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันนั้นนะครับต้องรอชมพร้อมๆกันแต่วันนี้นิวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ